สามารถที่จะเข้าห้องน้ำก่อน
แล้วนะครับหนึ่งอยู่ทางขวามือของผมนะครับไล่มาเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
กู้ภัย ใช่ไหมครับ
นะครับมาแล้วครับจากบัวงามสวัสดีครับ
เรา
ครับทักทายแต่ละนะครับนำไปบอกต่อออกสื่อคืนนี้นะครับถูกกับสิงหนครนะครับผู้กำกับธีรศักดิ์ชัยโยธาจาก
ขบวน ทอง อยู่
เอาดีครับ ที่ห้องน้ำสาธารณะครับอยู่ที่ตึกสีฟ้าด้านหลังตึกสีฟ้าแม่บ้านเนี่ยกรีดการ์ดกรีดการ์ดอยู่ใกล้พี่ทหารกรีดการ์ดกรีดการ์ด วันนี้มาทุกที่ทุกทุกอำเภอ ความสุข ส่งรอยยิ้ม
นะ ก็คือแนวความคิดแต่เราต้องร่วมไม้ร่วมมือกัน
ของพี่น้องนะครับในระหว่างทางขอให้เพิ่มมากกว่านี้นะ นะครับให้เพิ่มมากกว่านี้
แรงในพื้นที่
อย่างเด็ดขาดต่อต้านเราไม่เห็นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับที่ สมบูรณ์ทุกอย่างสหพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวใช่ไหมครับ
สมาคม
นี่อย่าไปเข้าห้องน้ำทีใช่ไหมพี่น้อง ไม่พร้อม ใครเสียงดังแม่บ้านยังสู้สู้ๆนะเอาละวันนี้
ก็กลุ่มน้องใหม่ หลังจากวงโยธวาทิตนะครับก็จะเป็น
ถือว่า
จราจรนะครับเดินทางไปไหน ให้ รถกันด้วยความระมัดระวังความปลอดภัยนะครับนอกจากนั้นแล้วนะในในสมาชิกนี้เนี่ยช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับช่วยกันเป็นหูเป็นตาในเรื่องของการป้องกันเหตุต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเหตุ การทะเลาะเบาะแว้งนะครับการ แจ้งนะครับท่านรองนายกเทศมนตรีนะครับท่านที่ปรึกษา นายกอบจนะครับ
หัวหน้าฝ่ายความมั่นคงนะครับผมก็จำชื่อ ปัญญวัฒน์นะครับ
<laughs>
ไม่เพื่อนตัวนี้ เพื่อนตัวนี้
กลุ่มรถจักรยาน
เรียนพลตำรวจตรีนพดล เผือกโสมณ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าที่เคารพ ตามนโยบายการบริหารราชการสำนักงานตำรวจแห่งชาติพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ให้มีการเร่งรัดขับเคลื่อนตามมาตรการ เพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่น ตลอดจนการรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคมโดยรวม ตำรวจภูธรภาคเก้าจึงได้ร่วมมือกับภาคเอกชน และภาคประชาชน ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ ในการเดินรณรงค์ ให้เมืองหาดใหญ่ปลอดภัยน่าอยู่ โดยมุ่งเน้นให้คนหาดใหญ่ใส่ใจหน้าบ้านร้านค้า ตามค่านิยมสี่ต่อเต่านะครับ ประกอบด้วยเตรียมตัว ติดตาม เติมเต็ม นะครับและต่อเนื่องนะครับ นโยบายค่านิยมสี่ต่อนะครับ เพื่อสร้างความเข้มแข็งป้องกันเหตุแทรกซ้อน อันส่งผลกระทบ ต่อความมั่นคงของรัฐ จึงได้มีกำหนดให้มีการเดินรณรงค์ และการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ในการรักษาความปลอดภัยของเมืองหาดใหญ่ในวันนี้ ดังนั้น ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ที่จะมาถึง ในภายภาคหน้านี้นะครับ เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่น ด้านการรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชน และนักท่องเที่ยวในพื้นที่หาดใหญ่ เป็นการเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีตลอดจนความอบอุ่นใจให้กับพี่น้อง ชาวหาดใหญ่ และนักท่องเที่ยวอันจะส่งผลให้สภาพเศรษฐกิจ ในอำเภอหาดใหญ่ของพวกเรามีความเจริญเติบโต ตลอดไปฝ่ายปกครอง สมาชิกอส อำเภอหาดใหญ่ เจ้าหน้าที่ชุดซิตี้คอป จากเทศบาลนครหาดใหญ่ เครือข่ายภาคประชาชนรวมทั้งสิ้นประมาณ สองพัน คน นะครับวันนี้รวมประมาณ สองพัน คน ในโอกาสนี้นะครับจึงได้ขอเรียนเชิญท่าน พลตำรวจตรีนพดล เผือกโสมนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ในการรวมพลังของภาครัฐ และภาคเอกชนในวันนี้ ขอกราบเรียนเชิญครับ
ผู้แทนของฐานบก ผู้แทน องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ผู้แทนนายอำเภอหาดใหญ่ ผู้แทนนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ สมาพันธ์ท่องเที่ยว สมาคมโรงแรม ห้างสรรพสินค้า และแขกผู้มีเกียรติที่รักอีกไม่นานจะถึงเทศกาล วันสงกรานต์ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่า จะมีพี่น้องประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงและชาวต่างประเทศเข้ามาท่องเที่ยว ในพื้นที่หาดใหญ่เป็นจำนวนมาก ทุกปีต่อเนื่อง ในส่วนของ จังหวัดสงขลาเองก็ได้จัดงานในหลายพื้นที่ เพื่อจะทำให้เทศกาลเฉลิมฉลองวันสงกรานต์ สร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชนที่เข้ามาและผู้ที่เข้ามาท่องเที่ยว ในเรื่องของความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน เพื่อให้ทุกคนเข้ามาในพื้นที่อย่างสะดวกสบายไม่มีอุบัติเหตุไม่เกิดความสูญเสีย เพราะอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ให้เห็นแล้วว่าเสียพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วน ในส่วนของราชการ ในส่วนของท้องถิ่น ในส่วนของสมาพันธ์ในส่วนของพี่น้องประชาชนโดยรวมได้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ แสดงออกให้เห็นถึงว่าความปลอดภัยในพื้นที่ของเรามีมากขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ดูแลพื้นที่ได้ดีเท่ากับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เองเพราะฉะนั้น เราได้ทำคำเตือน ได้ออกประชาสัมพันธ์ได้ออกตำรวจสายตรวจเดินเท้าได้ออกหน่วยกำลังทั้งทหารทั้งอสทั้งภาคประชาชนได้ออกตรวจเยี่ยมได้กรุณาในสุดท้ายนี้ผมขอกราบขอบพระคุณ พี่ๆสื่อมวลชน ที่จะต้องนำข่าวนี้ ได้กับแขกผู้ใหญ่ ที่ได้มาร่วมกันสร้างกิจกรรมนี้ ท้ายที่สุดนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก เดชะพระบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ จงคุ้มครองพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดสงขลาและใกล้เคียง พี่น้องประชาชน ที่ปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับทหารและตำรวจ จงมีความแคล้วคลาดจากพยันตรายสิ่งที่และประสงค์ไว้ทุกประการขอบคุณมากครับ